พริกแม่หนูแดง พริกจากสวนแม่หนูแดงเลย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาขาย แปลงหอมให้เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งครับ คลิปต่อไปจะพาไปเบิ้งแปลงหอมของแม่หนูแดง
ครับผม อืม
กำลังที่เกิดขึ้นเร็วๆนี่ณโคกแย้
อืม
ณที่แห่งนี้ คือที่พักใจณที่แห่งนี้ เม็ดละบาทเนี่ยนะเก็บเงินทั้งนั้นเนี่ยเม็ดละบาท
โอ้ย
นี่แหละครับเม็ดละบาท
ดีดีค่ะดี
นี่ครับ
ได้เยอะยังอ๋อ
โอ้ไปขายตลาดนัดแบงเป็นถุง
อืม
นี่ครับถุงละสิบบาทเดี๋ยวจะให้เป็นถุงให้เบิ้งครับ
อืม ครับผม
โอ้ดีดีคัก หลายคัก
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บพริกนี่กินแซ่บครับ
พริกหอมอ่ะนะ
พริกหอมกินแซ่บ
อืม
ซิมมึงบ่
<laughs>
ซิมอ่าเฮ้ยเฮ้ย อือหือ อือสวยแล้วเผ็ดเผ็ดอีก เผ็ด สุดยอด อือหือกินในเบิ้งครับ
โอเคค่ะปลอดสารพิษเนี่ยมั้ยค่ะ
ใช่ได้ใช่ได้ปลอดสารพิษแน่นอนครับ
อืม
พริกแม่หนูแดงไง ปลอดสารพิษนะ อือหือชิมให้เบิ้งดิเผ็ดครับเผ็ดเผ็ดหลาย
อืม
กินนี่พริกยังไงกินแซ่บ กินกับไส้กรอกนะครับ
ใส่กรอกมัม
กินกับไส้กรอกกินกับมัม
อืมทำน้ำพริกก็ได้อะ
หรือว่าอือหือเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่ว
อืม
แซ่บๆนะครับพริกเนี่ยโฟเฟส
ซีฟู้ดเนาะค่ะเนาะอืม
ได้ใจหรือ ยังมีพริกพริกพริกป่นเนี่ยของแม่หนูแดง
อืม
อันนี้เพชรได้ใจเลยพริกป่นเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ้งกันอีกทีหนึงครับพริกป่น อืมอือหือ เป็นสวนหนุนยาวไปหนุนครับอันนี้ sample sample ยังมีฟังหนุนนี่ครับสวนยังมีฟังหนุนนู่นนั่น โอ้ไปฟังหนุนนั่นอีก นะครับฟังหนุนก็จะเป็น พริกเป็นแปลงเกษตร ของแม่หนูแดงอีก โอ้เพชรได้ใจเลย ฮอนป่าบอกวาบเลย
สายพริก สายเผ็ดต้องมัก
สายพริกต้องมาครับพริกสวนแม่หนูแดง
อืม โอเคค่ะ
เพชรดีได้ใจเลยเนี่ยครับเบิ้ง
จ้ะ
เป็นกรอบเป็นกำนี้แค่นี้นะครับยังยังไม่จบนะ
อืม อ่า
โอเคครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเก็บพริกต่อกันนะคะ